ส่วนคนนี้สาวขาวโอโม่ของเรานะคะ
อื ม
ซึ่งดูเหมือนว่าหัวใจจะเป็นสีชมพูชมพูโลกทั้งใบให้เธอคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะดูเหมือนว่าจะมีความสุขมากๆเลยทีเดียว เขาบอกว่าถึงแม้ว่าหวานใจเนี่ยจะอายุน้อยกว่านะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างก็ลงตัวดีจริงๆ กำลังพูดถึงเกรซ กาญจน์เกล้าค่ะ กับรักครั้งใหม่ที่ทำให้เกรซนั้นกล้าที่จะเปิดใจ แล้วก็นักข่าวถามว่าเอ๊ะคนนี้เขามีอะไรพิเศษนะเกรซถึงยอมที่จะเปิดใจ เกรซบอกว่าจริงๆอ่ะเขาน้อยกว่าเรา
อืม
ตอบสั้นมาก เขาน้อยกว่าเราหมายถึงอายุ
เขาน้อยกว่าเรา
นะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนค่ะ มีคนแนะนำให้รู้จักกันแล้วก็คือตอนแรกเนี่ยเกรซก็ไม่รู้ว่าเขาก็รู้แล้วแหละว่ามีคนแนะนำอะไรอย่างนี้ ซึ่งตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้ชอบเราอะไรขนาดนั้น เพิ่งจะมารู้อีกทีก็คือเขามาชอบเราจากคลิปใน YouTube ที่ตัวเกรซนั้นร้องเพลงไปด้วย แล้วก็เล่นเปียโนไปด้วย คือคนนี้เขาเก่งรอบด้านความสามารถเขาหลากหลายนะคะ
อืม
ในวันนั้นที่ทั้งร้องทั้งเล่นเปียโน ก็คือบรรเลงเพลง If I Ain't Got You ค่ะ เขาเห็นอันนั้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ แล้วเขาเป็นคนชอบร้องเพลงเหมือนกันไง เขาก็คงเหมือนอยากจะรู้จัก อย่างน้อยไม่ได้จีบ ก็อ้าวเป็นเพื่อนกันไหมอะไรแบบนี้เนาะฝันเนาะ
อืม
แล้วก็นั่นแหละค่ะเริ่มต้นความรักจากตอนนั้นนั่นเอง สวยเนาะ
ออร่ามา
นะสวยมากค่ะ
ก แล้วผิวดีไปทะเลมาแค่ไหนกลับมาก็คือยังแบบยังขาวเหมือนเดิม
อืม ใช่ ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอไปอาบแดดมา
เนาะ
<laughs> แสงแดดทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็คือมีความสุขด
ใชี่ ก็มีความสุขดีนะคะ ก็ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีแฟนอายุเยอะกว่าไปไหนไม่ได้ แล้วอายุอายุน้อยกว่ายังไงดีนะ ความรักของเราในครั้งนี้นะ เกรซบอกว่าที่ผ่านมาอายุเยอะกว่ายังไม่
อืม
work เลย อายุน้อยกว่าจะ work หรอ ในความคิดสรุปก็คืออายุน้อยกว่าคือ work สำหรับเกรซนะ อันนี้ก็คือมุมมองใครมุมมองมัน เพราะสุดท้ายเลยเราไม่ชอบให้ใครมาบงการอะไรในตัวเรา
อืม
เราเป็นตัวของตัวเองได้แล้วเราก็ให้เขาเป็นตัวของเขาเอง ซึ่งในตอนแรกก็ไม่เอาเลย เพราะรู้สึกว่าเขาอายุน้อยกว่า คือมันจะมีเรื่องของความที่เราจะแบบ เราจะเลขสามแล้ว แหมเกรซก็คิดมากไป ภายใต้เลขสามนั้นสวยได้ขนาดนี้นะ
อืม ใช
อื่ม ก็เกรซก็เลยบอกว่า อืม ก็จะเลขสามแล้วเราก็ต้องจริงจังแล้วล่ะไหม อืม ทีนี้นักข่าวถามว่าอายุน้อยกว่าที่ว่าเนี่ยน้อยกว่าแค่ไหน สามปี
โอ้ย
สามปีเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะ
บางทีอะสามปีใช่ไหมอะสมมติสามปีแต่ว่าคนที่อ่อนกว่าอาจจะเกิดปลายปีเราเกิดต้นปีมันก็อาจจะห่างไม่ได้เยอะ
อะไรแบบนี้ ใช่ใช่ แล้วก็จริงๆเกรซบอกว่าในความอายุน้อยกว่าของฝ่ายชายเนี่ยต้องบอกว่าเขากลับกลายเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ
อืม
ก็ทำให้เราสบายใจ
ค่ะ
คนนี้คบกันแล้วไม่ทะเลาะกันเลยอืมเห็นไหมล่ะดีออก
เออเห็นไหมล่ะคือจริงๆอายุมันไม่ค่อยเกี่ยวนะพี่เอมันอยู่ที่ความคิดแล้วก็อุ
อืม ความคิดความอ่านทัศนคติต่างๆ
ใช่ทัศนคติมันเข้ากันแต่ว่าส่วนใหญ่แหละพอคนรู้สึกว่า อุ๊ยน้อยอายุน้อยกว่าเขาความคิดเขาน่าจะน้อยกว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อย่างบางคนน่ะเขาอาจจะมีแบบการใช้ชีวิตหรือว่าเจออุปสรรคมาเยอะ
อื ม การเลี้ยงดูอะไรตางๆนะมันก็มาเป็นองค์ประกอบในการหล่อหลอมคนคนหนึ่งบางทีเราไม่สามารถใช้เรื่องของตัวเลขมาตัดสินคนคนนั้นได้
ใช่่ อืม อ่าถูกต้องแต่ว่าไม่แน่เกรซกาญจน์เกล้าอาจจะเหมาะกับคนวัยเดียวกันหรืออายุน้อยกว่าก็ได้เพราะว่าก็ออกมาบอกแล้วว่าสเปคไม่ชอบให้ใครมาแบบนู่นนี่นั่น
อืม อืม ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าอาจจะแบบจ้ำจี้จ้ำไชชี้นู่นชี้นี่ให้ทำอาจจะอึดอัด
เออ เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาใช้ชีวิตมาก่อนอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่แน่นะคะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เยอะแหละแต่ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เข้ากันได้คนนี้น่าจะ
อืม
happy ดีนะคะ